เรียบร้อย นี่ โอ้โหตัวใหญ่หนึ่ง <laughs> วิธีเอากระปูในนี้ได้ พอมันน้ำมันเลิกจุกกระวิถึง ขุดก็ไม่ได้น้ำลาย เฮ็ดจะลองจะลองให้มันขึ้นมาแล้วก็ จุกเอาคุบเอาเลย ตัวใหญ่เลยน้ำไม่ไหล งามงาม นี่ กดละ สบายดีสบายดีวันนี้ก็ มาพบมาพอกับบ่าวยาอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ออกมาให้มาหน้าได้หลังจากมาตะป้าก็ ตอนเช้าเมื่อเช้านี่ก็ไปเบิ่งข้างหน้าเบิ่งข้างหน้าก็ไปน้ำซัดเข้าแล้วก็ ไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เพชรพอเข้าพอได้ตันน้ำเบียร์น้ำทั้งแห้งเข้าก้นมาละ ก็ย่างมากะตัวเถียงชายละมากะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพร้อม ก็ปิ้งปลาได้ก็ได้ปลาอยู่มื้อเช้านี่ก็ ปลาก็ไม่ได้ลงหลายๆดอกปิ้งหนึง นี่ปลากะ ปิ้งหนึง
อืมแอปเปิล
สองสี่หกเจ็ดโตปลาก็ได้ ถือหม้องเช้านี่ก็ถ่ายไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะพยายามเช้านี่ก็ ปิ้งปลาละกินง่ายมื้อนี้นะ มาฮอดกระเทียงสายละ โอ้ไฟก็ไม่ลุกไปเลยนะ
นี่ที่เราไป
นี่เริ่มลุกเลยเด้ไฟก็นี่ โอ้ปิ้งปลา กินปิ้งปลากับเจียวได้มื้อนี้ได้
ที่เด้อ
โอ้ยบรรยากาศกับฝนก็ตกลิ้นแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เป็นโคโตแล้วกะ
ก็เอาเยอะอันไป กินข้าว เฮ็ดกินกินข้าวแล้วก็ว่าจะไปหาอยู่หากินได้ ก็ฝนก็ตกละ ถ้าฟังเบิ่งแล้วกันฝนลิ้นก็ ยังไม่ได้ไปดอกอยู่แต่เพียงหน้านี่แหละมื้อนี้ ถ้าฝนยากก็สิได้ไปหาอยู่หากิน ฟังเบิ่งฝนตกก่อน
ตรงนี้เหรอขอให้นี่ดำๆนี่เหรอ
โอ้บรรยากาศกับฝนตกแล้วลิ้นนี่มื้อนี้
ก็ปกติเนี่ยจะลุก
ดีแต่ดีแต่มาฮอดก่อน คันฝนตกอยู่เฮือนแต่อยู่เฮือนมันยังไม่ได้มาดอกมื้อนี้เลย ตอนนี้กับปิ้งปลาเฮาก็ถือว่าสุกแล้วได้นี่
อืมมันนี้เลย
นี่ โอ้ นะบาดนี้ก็สิขึ้นไปเลยบาดนี้ ขึ้นกินอยู่เทิงเทียงพุ่นละ นี่ของกินเฮาก็พร้อมละ นี่ก็มีปิ้งปลาแล้วก็แจ่ว
อืม
ของกินก็เท่านี้ละพี่น้องเอ้ยแนวกับแนวเฟือก็มีนะ มันนี่ก็มาแซ่บแซ่บน้ำกันเลยบาดนี้โอ้รัตนาเป็นยาวก็ละได้
นี่ก่อนละ
อืม ปลาคอ นี่ก็จำแจ่วนี่
อืม
อืม กับบรรยากาศฝนตกๆครับอ่ะ
อ่ะ
บรรยากาศแบบนี้นะเป็นตะนอนห่มผ้าจุ้ยอยู่ใช่ไหม
มันจะเป็นเรื่องนี้ละมันหลายเท่าละ เขา
อืม
เป็นชุดๆชุด
กินไปกินมากก็หมด คนก็ตกลิ้น มาได้เหตุการณ์พอแล้วบัดนี้เถอะ โอ้ นะ แนวกินน้ำกะ ย่าแล้วกะ ฝนก็คือว่าย่าแล้วได้ กับวันนี้ก็สิได้เลาะไปหาอยู่หากินก่อน ไปหาหน่อไม้เนี่ย แล้วก็ กันได้กระปูก็เอากระปู กิโลขุดกิโลไปนำ ก็หาเบิ่งหับส้มไปนำเบียร์นี่แหละพี่น้องเอ้ย เอามาสิได้อยู่บ่มื้อนี้เนาะ ก็เลาะตามตรงตามเล่าไว้ละนี่ หาหน่อไม้แล้วก็ กันกระปูก็ทำได้กระปูก็หากระปูนี่ ขุดกิโลนำ กิโลก็ก็จะขี้ได้หรือบ่ละ คุยมันก็จะเห็นจะเปิดหาเลาะบางแถวนี่แหละพี่น้องเอ้ย ทำอะไรได้กะ
อืม
เลอหน่อไม้นะเออ นี่หาเก็บหน่อไม้พี่น้องเอ้ยวันนี้นะ ยังไม่ได้เพิ่งก็ได้ถึงหน่อไม้นี่ก็โอเคละมื้อนี้ สองดวงละเอาหน่อไม้ไหลได้วันนี้ได้ นี่ หน่อไหลแล้ววันนี้สิได้ ใช่
ใส่
ได้อยู่กับปูกันนะกระปูน้อยพี่น้องเอ้ย
น้อยอีหลีเราผู้แดงเว้ย
ปูแดง นี่พอได้อยู่ใช่ นี่ พอกลับไปเลาะหาหน่อไม้เนี่ยแล้วก็ ตราเพิ่งไปหาพุดกระปูได้แล้วพี่น้อง นะฮะ
ผู้แดงน้อย
ปูแดง เออพอได้อยู่ได้พี่น้องเอ้ยปูกะ ได้ปูช่องโตละ นี่ วิธีเฮ็ดให้กระปูขึ้นได้ กระปูออกมา อันนี้ อืม กระปูขึ้นมาแล้ว เอาไหมเอาเลยวันนี้
เอาไม่ได้ มียากนะ
พอมาดิจิคุณเบิ่งจะเอามันก่อนมันทันมันนี่ เรียบร้อย นี่ โอ้โหตัวใหญ่หนึ่ง วิธีเอากระปูในนี้ได้ พอมันน้ำมันเลิกจุกกระวิถึง คุดก็ไม่ได้น้ำลาย เฮ็ดจะลองจะลองให้มันขึ้นมาแล้วก็ จุกเอาคุบเอาเลย ตัวใหญ่เลย ตอนนี้ก็ถือว่าเห็นหูมันอีกแล้ว
มา
ก็รอลุ้นเบิ่งโอ้ยตื้นๆตัวนี้น้อง
ลูกมัน
โอ้ลูกมันนี่
เอาบ่
ปล่อยไปเลยคือน้อยก็ได้
สอง
มันใหญ่
สองตัวก็ฉันมีเราค่อยเอา
อืม
ค่อยเชื่ออะไรมัน
ตัวตัวปล่อยนะ น้อยๆนึง ถ้ามึงเอาตัวใหม่ ตัวน้อยโพดโพดพี่น้องเลย
ทำเขา
ปะให้มันใหญ่
ขอมจง
ก็เห็นหน่อไม้ละ หักหน่อไม้ไปน้ำได้ก็ขุดเป็นกระปูไปน้ำ พอได้แนวแรง ก็ลุ้นอยู่ลาได้ คนก็หักกระตกหญ้า หน่อไม้ก็หน่อไม้ไหล งามๆ คือกระชอบมานำเฮากระชอบนี่ แม่รัตนาเพิ่นก็ไปขุดกระปูค่อยกลับมาหาหักหน่อไม้ค่อยก็ได้ หาเลาะหาหน่อไม้ก่อน กองก่อน ไม่ไหล <coughs> ตอนนี้ก็ถือว่าฮอดเทงละ นี่หน่อไม้ก็ ยังไม่ได้ชมเลย อืม หน่อยนึงไม่ก็ เอาซ้ำนี่กันเอาลายก็นี้ก็ได้หลายๆอยู่ หามาแล้วก็ใบ ใบเอาถุงไว้แล้วก็ เอามือ แกง นี่ ใบแล้วก็สิประมาณนี้ก็ไม่ลายไปเลยได้ ก็กินกับสองคนนึงก็ไม่ลายก็หามาซำนี้ ใบหน่อไม้แล้วแล้วก็สิไปตัดไม้ได้บัดนี้ได้ ตัดไม้แล้วก็โหเอ็ดโหอะนะ โหมาคิด เอ็ดโชนมาคิด พอได้กินปีหน้าปีไหนนะ พอได้ปีจกเงินพระเจ้าซื้อ ตัด หลายๆ ตัดไปพร้อมแล้วก็เฮ็ดแต่ละรัตนาเพิ่นเบะอ้อนไปนำได้นี่ นี่ก็ถือว่าได้ห้าลักแล้วได้ กับผู้ตัดผู้หน หนออกแผนทางพุ่นละ ตัดละคูกับพอมือแล้วก็มือมันนี่นะ แต่ละคูก่อนยังมือ แบะไปพร้อมตัดหลายๆแล้วก็ แบะไว้แคมทางพุ่นละ นี่ตอนนี้ก็ถือว่าได้หลายแล้วได้ กองนี่ก็เศร้าปลาย เอ็ดสั้นไว้นะนี่ นี่นี่ก็สั้นไว้นะนี่
นับดู
กองไว้ผัดมันเป๊ะนะแถวนี้นำบ่อทั้งหมด นะอันนั้นก็สั้นไว้นะนะอี วันนี้ก็สีเกียมมือละวันนี้ย่างมือ ตะเวนก็ สี่โมงห้าโมงแล้วได้ ประมาณสามโมง
เขาไม่รู้เดี๋ยวเขาเล่นที่มึงมุง
ย่างมือนี่กันโอ้ ขี่รถเจอห้าโมงหกโมงเพื่ออย่างมืออันนี้ย่าง นะ ก่อนมือกะเฮาไปไห้ก่อนได้เฮาไปโซนก่อน ไปหาผักก่อน ผักชะแงะผัก เหลือยอดผักยอดมะโบกเมื่อชื่อแกงหน่อไม้ ได้ผักจำนวนจำเลยแล้วก็มือ เฮามาหอดโซนแล้วก็เห็นมันต้นก็เริ่มงามแล้วได้อ่าฮะหาก็เริ่มงามเดี๋ยวนี้ เบิ่งมันอยู่พอก้นแล้วหาก็เริ่มงามเดี๋ยวนี้เนี่ย มันต้นก็มันมีออกไปเลยออกก็ห่างๆได้โอ้ โอ้ห่าง กระยงกระเยงไอ้พูน อืมตัวแถวนี้ก็ถือว่างามอยู่เด้มันต้นนี่ กำคักเขียวคัก โอ้ มันห่างนะมันมีเยอะอ้อไปเลยก็มันอ้อหมดอยู่กุ้ย มันอ้อห่างมันก็เลยดีนี่นะ นี่ งามเลย
นี่ดอกไม้ยังไม่บานค่ะ
เอาไหมยอดผัก เก็บยอดผักเลยเอามาเก็บยอดผัก ชื่อแกงหน่อไม้ ยอดมาบบ
กินเนาะกินเนาะมันก้อนยังได้มีมาก
ตอนนี้ก็ท่านยังมาบบยังยังบ่ท่านเป็นนะ กินยอดมัน ยังหลายเลยยอดก็เห็นโป่งลายอยู่ มาโบกกะ นี่แถวนี้
มาค่ะ
หายอดนี่ก็
หยอดตรงนี้
เอามีเอาบ่
เนี่ย
งามอยู่ยอดนี่นะ มันสิเป็นยังยอดนี่
เอามาเถอะ อะไรจะนั่งนะ ค่ะค่ะ
เด้ ยามนี้ก็กินยอดมาก่อนจะน้อยกินมะมันโบกก็ได้ ออกมาตาหาอันยอดผักแล้วก็ เอามันจะนั่งนี่ได้มั้ยได้ นี่เก็บน้ำไหลจะนั่งกะ แกงหน่อไม้แซ่บๆเลยนะมื้อแรงนี่นะ ตามนี้ละ มีจะนั่งผมก็จะนั่งผมอันนี้ก็บ่มีผมก็เอาตามเพยนะตามถึงก็เอา เอาไปหมดนะน้ำนี้นะ จะนั่งผมผมเป็นผมเขียวๆนะครับ อ่ะเก็บตัวเดินทางไปนี่กลับบ้าน เกมเมอร์ได้วันนี้ได้ ฮะตอนนี้ก็ถือว่ามาฮอดเฮิรนแล้วได้ กับวันนี้ก็ที่หาให้อยู่เฮ็ดกินก่อน เอาไฟลุกแล้วก็หาโคหาล้างหน่อไม้ แกงหน่อไม้ได้ไหมได้ อืมก็หน่อไม้กับกระปูอันนี้กะ กระปูไปหาขุดมาเว้นนี่ละ อืมกิโลก็มีนะ กิโลก็ได้สองสามตัว อืมแก้วนะ ยาวก่อน กระปูกะ กิโล อันนี้ก็สิล้างอันหน่อไม้ก็ จากแล้วแล้วก็สิประมาณนี้ มันนี้ก็จะเอาน้ำเซอร์แล้วก็ไปค้างหม้อเลยบัดนี้ เริ่มคำแล้วได้ วันนี้ก็ มาล้างมานี่ก็ ซ้อมผักนี่ก็ ยันมาโบกก่อน นี่ นี่ก็แล้วแล้วก็สิประมาณนี้ ผักกา มีหลายไปเลย อย่านั่ง ล้างใบจะนั่งก่อน ล้างแล้วแล้วก็เชื่อโคกแล้วก็ตำเลยบัดนี้นะ เอาเข้าเบอร์เชื่อ ตำ ตำแล้วแล้วก็เอาน้ำมาเชื่อได้ไหมนะ กันเอาขี้มันเอา บ่เอาขี้ได้แต่น้ำมัน ขี้มันกระทิมผู้ลงคน ผู้ลงคนก็เอาขี้มันเลยเฮาเลย ก็แต่ก็บ่เอาได้ขี้มัน ทิมเลย ฮะบัดนี้ก็สิมาแกะ แกะกระปู เอากระปูไปเชื่อเลยบัดนี้ ไงเอานี่นี่ เอาล้างแล้วแล้วกระปูกัน มีกระปูแล้วก็มีกิโลนะ เอาไปเชื่อเลย นี่ โอ้มืดคักเลย นี่ตัวนี้ก็ถือว่าโพดก็ได้ วันนี้ก็เอาน้ำยานางเชื่อวันนี้ก็ วันนี้ก็ทาเฮินพุดอีกเทื่อนึงแล้วก็ยังเอาพักลง นี่ กดละ วันนี้ก็เอาพักเฉยเลยบัดนี้ เอ่อต่อพดละสุกแล้วบัดนี้ก็จะแซ่บละ ปรุงได้แล้วบัดนี้ เรียบร้อย ปรุงแล้วแล้วก็ ตักเลยแล้วบัดนี้ได้ ผักกระลาย นี่ รัตนาเพิ่นก็อากะมาเพิ่นไปเอาผักนะผักกับ นี่ ของกินเฮาก็ถือว่าพร้อมนี่ อันนี้ก็แกงปลาเลยตะเว้นนี่ ผักก็มีผักข้าวทองแล้วก็ผักบุ้งผักเนาะผักแหวนได้แล้วก็ผักกระเสียด อยู่นี่ แนวกลับกะหมดเท่านี้ละ นะมานี่ก็ลุยกันเลยมานี่ก็ โอ้ยมาพี่น้องมา ข้าวแรงมานี่
แบบนั้น
ข้าวแรงแกงฮ้อน แกงหน่อไม้ แนวกลับกะ นี่ละ ก็พอหาหาได้อยู่ยามนี้
เนี่ยละน้อยเนี่ยละน้อย
ข้าวทองนี่ ค่อยมักแต่ได้อันนี้ได้ ต้นว่างก่อนละมัก อืม แกงหน่อไม้กับข้าวทองก็คักอยู่ ยอดผักก็ชื่อหลายอยู่เลย
ไปลูกซ้าย มาเขาแบบไม่ต้องไกลกันมึงเลย เลย ลงคุกน้ำ น้ำมันจะบุกโขไว้ฮะเฮ้ย
อืม
เขาเอ็ดเขามาตะไกล
เลอะเนี่ยเลอะรถผักกลับกัน ครับผมมักเอาเลยเอา อืม
มันก็ได้แก่ ก็ไม่เคย ต้องมันก็
กระเสียดเอ้า ยอดขาดนะกระเสียดนี่
มันจะไปมันล้างออกมาใช่ไหม
บง
มันก็
ข้าวทองนี่คักแล้วนะ อืม คักนะ มาบาย อืม ไปเลยยองยี่ห้อไปยัง
อย่างเงี้ย
อืม
มันก็
มีแล้วเนาะ
ไม่รู้
มีโรคคนแล้วเนาะ
ไม่รู้เขาไม่ไป แต่ทำไมมันจะดังนะ
ไม่ของมึง
เพราะว่ามันจะบอก ใบรวมไปแล้ว เอาอย่างก็มัดอ่ะ
คือมีโนไปแล้วเนาะ กินข้าวกินน้ำก็อิ่มแล้วได้นี่ เบิ่ง อ่าจะถวย หมดถวยดีกว่า ถือว่า แกงหน่อไม้ก็แซ่บนะมื้อนี้นะ อ่ะสั้นกาคลิปนี้กาสิฝากไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้องเอ้ย กาขอขอบขอบใจที่รับชมคลิปของบ่าวยา ไว้พบพ้อกัน ในคลิปหน้านะ หรือว่าวิดีโอหน้าจึงมาพบพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็อ่ะจบ